สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาทำน้ำพริกกะปิแบบบ้านๆ เอาของเท่าที่มีครับ พอดีเป็นช่วงลดน้ำหนักคุมอาหารครับ ไม่มีน้ำพริกกิน ก็ต้องทำเองครับเพื่อนๆ ทำง่ายๆ มีพริก มีมะนาว มีกะปิ แล้วก็มีกระเทียม แค่นี้ที่เราจะทำ พริกเนี่ยเราเอาตามความต้องการเลย ตามมากตามน้อยก็ตามที่ต้องการครับ ผมเอาไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะไม่ค่อยกินเผ็ดนะ หลังจากนั้นตำพริกให้ละเอียดครับ ตำพริกให้ละเอียด แล้วก็เอากระเทียมมาสับพวกเปลือกพวกอะไรมันออกครับ ปอกเปลือกมันออก ปอกออกให้หมดเลยนะ สำหรับเปลือกมัน ก็แล้วแต่ว่าใครจะทุบหรือว่าใครจะใช้มีดค่อยๆ ปอกครับ วันนี้เราไม่ทุบฮะ เราใช้มีดปอกเสร็จแล้วก็มาตำให้มันละเอียด ตำให้มันเข้ากันระหว่างพริกกับกระเทียม ตำให้ละเอียดเลยนะ สำหรับกระเทียม หลังจากที่เราตำมา พอมันละเอียดแล้วปุ๊บ เราก็นำกะปิมาครับ กะปิจะเยอะจะน้อยก็เอาตามความต้องการของเพื่อนๆ เองครับ สำหรับผมเอาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก็พอครับ ไม่เอาเยอะ หลังจากนั้นเราตำกะปิให้มันละเอียด ตำกะปิจนรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นน้ำอะ เหมือนมันละลาย ตำจนละลายเลยนะ สำหรับกะปินะ ตำกะปิเสร็จครับ ก็เติมน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลถ้าหากใครมีน้ำตาลปี๊บก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่ สำหรับผมไม่มีน้ำตาลปี๊บ เอาน้ำตาลทรายใส่ครับ เอาใส่นิดเดียวฮะ ไม่กินน้ำตาลเยอะครับ ถ้าใครจะให้นัวหน่อยก็ใส่น้ำตาลเยอะๆ ก็ได้ครับ พวกชูรสนะก็ปรุงลงไป สำหรับผมไม่ปรุงครับ สำหรับชูรสนะ แล้วก็ตำให้มันละเอียดครับ ตำให้มันเข้ากัน พอเราตำมาสักพักหนึ่งครับ ให้นำน้ำอุ่น น้ำที่เราต้มไว้มาเทลงครับ น้ำเนี่ยผมเอาไม่เยอะครับเพื่อนๆ ผมจะค่อยๆ เทลงไปเรื่อยๆ แล้วก็คนนะ ถ้าหากมันยังแน่น เนื้อมันยังแน่นอยู่ แล้วก็เทน้ำลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าน้ำมันไม่เยอะเกินไป และไม่น้อยเกินไปครับ ก็เอาตามความต้องการของเราเลย น้ำน้อย น้ำมาก ถ้าหากใครอยากให้น้ำน้อยเราก็ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใครอยากให้น้ำมากเราก็ต้องใส่น้ำเยอะๆ น้ำเนี่ยใส่เยอะไปก็ไม่ดีครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้รสชาติของกะปิครับ มันจะจางเกินไป ก็เอาน้ำน้อยก็พอ พอดีปานกลาง สำหรับน้ำน่ะ ผมว่าแล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่กะปิน้อยมากแค่ไหน ถ้าหากใส่กะปิเยอะเราก็ใส่น้ำเยอะแค่นั้นเองครับเพื่อนๆ ออกมาเสร็จเรียบร้อยก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรเนาะบัดนี้ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าบักแข้งนะแม่ บ่มีบักแข้งมาใส่ ก็เอาแค่นี้ก็พอครับ สวัสดีครับ